สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม 2566 นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันแม่แห่งชาตินะคะ ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานถวายพระพร พระพันปีหลวงนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้ <coughs> เรามาคุยกันเรื่องของการพิจารณาความคิดนะคะ หลายคนนะคะเคย เครียดจากความคิดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมยัง คิดไม่หยุดสักที คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางคนก็ ไม่อยากคิด อยากหยุดคิด บางคนคิดถึงใครบางคน อยู่ตลอดเวลาแล้วไม่ลืมสักทีอะไรเงี้ย ก็อยากจะหยุดคิด ไม่รู้จะหยุดคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคนก็ ความคิดมันติดฝังแน่นอยู่ในใจ ทำยังไงก็ไม่ออกอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้น้อยก็เลยอยากจะมาพูดถึงการพิจารณาความคิดให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจนะคะ หลังจากที่น้อยได้ปฏิบัติมานะคะ น้อยก็อยากจะแบ่งปันความรู้ที่เกิดจากการปฏิบัติที่ได้จากการปฏิบัตินะคะ ปัญญาที่ได้จากการปฏิบัตินี้นะคะ ก็อาจจะเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังนะคะ ก็ลองฟังดูนะคะ ความคิดของคนเราเนี่ยนะคะ มันมีสองแบบนะคะ เป็นความคิดที่เราไม่ได้เจตนาคิด นะคะ แล้วก็ความคิดที่เจตนาคิดนะคะ ความคิดที่ไม่ได้เจตนาคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ มันเกิดขึ้นจากความรู้ประสบการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในอดีตนะคะ มันเกิดขึ้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะคะ แล้วมันถูกยึดมั่นถือมั่นด้วยกิเลส นะคะ ความยึดมั่นถือมั่นนี่คือกิเลสนะคะ ความร้ายกาจของความยึดมั่นถือมั่นคือมันยึดสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ในอดีต บางคนระลึกชาติได้ มันก็ยึดมาตั้งแต่ชาติก่อนมาจนถึงชาตินี้นะคะ บางคนนะคะ ไปเห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆก็จดจำนะคะ บางครั้งเนี่ยไม่รู้ตัวว่าเรายิ่งเพิ่มความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองมากขึ้น ก็คือจดจำเรื่องราวต่างๆมากขึ้น ด้วยการดูภาพซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ฟัง เสียงซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ หรือว่าดู วิดีโอซ้ำแล้วซ้ำอีก จดจำภาพดูซ้ำๆดูซ้ำๆ ให้จดจำได้นะคะ โดยหารู้ไหมว่ามันยิ่งทำให้เรายึดเหนี่ยว แล้วก็ยึดมั่น แล้วก็ผูกพันตรงจุดนั้นมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น การ เป็นอุปสรรคนะคะในการที่เราปฏิบัติขัดเกลาจิตใจนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยลืมเรื่องราว ตั้งแต่ในอดีตไม่ได้นะแล้วก็จะเป็นทุกข์แล้วก็จะมีความเครียดอยู่ตรงนั้นอันนี้คือ เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตมันก็จะฝังใจคำว่าฝังใจเนี่ยมันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นนะคะความยึดมั่นถือมั่นนี่คือกิเลสนะเป็นกิเลสที่ผูกไว้นะคะเขาเรียกว่า มันทำให้เรา ลืมไม่ลง นะคะเราสังเกตความคิดที่มันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้เจตนาคิดเนี่ยนะคะยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เรา นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมานะคะพอเรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละนะมันจะมีความคิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมานะบางทีเนี่ยเราไปคิดถึงเรื่องราวที่เราเคยคุยกับใครก่อนที่เราจะนอนหรือเรื่องราวของเมื่อวานหรือเหตุการณ์ของ การทำงานหรือการที่ได้พูดคุยโทรศัพท์หรือเราได้คุย กับใครบางคนที่อาจจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยหรือ ข่าวสารบ้านเมืองอะไรแบบเนี้ยนะคะเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายที่มันเกิดขึ้น ก่อน ตั้งแต่เมื่อวานในอดีตนะตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปย้อนกลับไปนั่นคือเรื่องราวในอดีตที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ เลยกลายเป็นความคิดที่มันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้คิด หรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยเราตื่นนอนเราไปแปรงฟันนะเรากำลังยืนแปรงฟันอยู่เนี่ยนะมันมีความคิดแวบขึ้นมาเป็นความคิดที่บางที อาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เรา อับอายหรือเขินในตัวเองเราพอเรานึกถึงทีไรเราก็ ขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือบางทีนะตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้นึกถึงหรอกแต่ว่าเรื่องราวมันผุดขึ้นมาเองมันผุดขึ้นมาเองแล้วเราก็เข้าไปเป็นผู้คิดแล้วเราก็เลยขำย้อนนะเคยได้ยินไหมคะว่า นึกได้ค่อยมาขำขำตามทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นเป็นเพราะว่า เรานึกถึงเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้มันผุดขึ้นมา พอมันผุดขึ้นมาแล้วเราเผลอสติเราเข้าไปนึกด้วยในตอนนั้นเนี่ยมันก็เลยหลุดขำออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือความคิดที่ไม่ได้เจตนาคิดซึ่งในทางธรรมะเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าสัญญานะคะเขาเรียกว่าสัญญาจริงๆแล้วเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่าเราเรียกว่านามเนี่ยนะครับคือมันมีรูปรูปคือกายใช่ไหมรูปกับนามนามก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นตัวเดียวกันเพียงแต่เราเอามาแยกแยะนะคะให้ดูว่านี่คือความรู้สึกนะความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆเนี่ยก็เรียกว่าเวทนานะ สัญญาก็คือความจำได้ความรู้ในอดีตประสบการณ์ในอดีตเหตุการณ์ในอดีตนะคะที่เราจำได้นะเขาเรียกว่าสัญญา เราไม่ได้จำได้หรอกแต่ว่าความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันผูกมันยึดไว้นะมันยึดความรู้นั้นไว้นะคะแล้วก็ สังขารก็คือความปรุงแต่งนะคะพอมันเกิดภาพเหตุการณ์ขึ้นมาสัญญามันเกิดขึ้นมาความคิดมันเกิดขึ้นมานะเมื่อสติเราเผลอออกจากที่ตั้งเผลอออกจากวิหารธรรมแล้วเข้าไปเป็นผู้คิดนะเผลอออกจากวิหารธรรมแล้วเข้าไปเป็นผู้คิด อารมณ์ความรู้สึกการรับรู้เหตุการณ์นั้นๆมันก็เกิดขึ้น อารมณ์ความรู้สึกการรับรู้เหตุการณ์นั้นๆก็คือวิญญาณนะก็คือวิญญาณนะแล้วมันก็ฟุ้งนะมันก็มีการปรุงแต่งเรื่องราวต่อเนื่องนะคะบางคนเนี่ยนะคะยกตัวอย่าง อาจจะแปรงฟันอยู่แล้วความคิดมันผุดขึ้นมาให้นึกถึงหน้าใครบางคนคนที่เรารักนะคนที่เรารักทีนี้เมื่อเราเผลอออกจากกาย เผลอออกจากวิหารธรรมสติเผลอออกจากวิหารธรรมเข้าไปเป็นผู้คิดเข้าไป นึกรักนึกใคร่นะคะคิดถึงคนคนนี้เขาสวยจังเขาหล่อจังนะคิดอยู่อย่างนั้นแล้วก็เพลิดเพลินคิดต่อไปว่าอ๋อเผื่อได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกันได้ไปช้อปปิ้งด้วยกันอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือปรุงแต่งไปแล้วนะคะก็ไหลไปตามอารมณ์นะคะตรงจุดนี้เนี่ยมันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นและกิเลสที่ความปรารถนานะความปรารถนาความใคร่นะคะตัณหาราคะมันก็จะม้วนเข้าไปพร้อมกันนะอันนี้คือความคิดที่ไม่ได้เจตนาคิดแต่มันผุดขึ้นมามันผุดขึ้นมาแล้วเราเผลอออกจากที่ตั้งนะเราเผลอออกจากที่ตั้งเราส่งจิตออกนอกเราก็เข้าไปเป็นผู้คิดมันก็ไปนะคะสติก็ไม่มาสติก็ไปกับสติก็เผลอหลงไปกับตรงนั้นนะกิเลสก็ครอบงำนะคะรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเจ็บปวด นะคะมันก็เกิดขึ้นอารมณ์ต่างๆตรงนั้นมันก็เกิดขึ้นอันนี้คือความคิด ที่ไม่ได้เจตนาคิดทีนี้ความคิดที่เจตนาคิดคืออะไรนะก็คือความคิดที่เราตั้งใจ นะตั้งใจคิดเช่น วันนี้ฉันจะกินอะไรนะเราก็นึกเมนูนะเมนูขึ้นมาวันนี้อาหารเช้าคืออะไรนึกเมนูขึ้นมามีเมนูนี้เนี่ยเราจะไปซื้อที่ไหนเราจะไปซื้อเครื่องปรุงมาทำอย่างไรวิธีการปรุงอย่างไงนะหรือบางคนรถยางรั่วนะคะ ก็คิดว่าจะไปเปลี่ยนยางที่ร้านไหนอย่างเงี้ยนะคะเราก็คิดดูงบประมาณว่ามันจะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ หาวิธีนำรถให้ไปถึงร้านที่จะซ่อมยางได้อย่างไร หรือว่าเราจะโทรไปหาเขาให้เขามารับเอารถเราขึ้นรถแล้วก็ไปเปลี่ยนยางอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดเนี่ยมันจะมีสองอย่าง คือความคิดที่ เราไม่ได้คิด คือความคิดที่มันผุดขึ้นเอง หรือเขาเรียกว่าสัญญานะคะ ที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นนะคะ แล้วก็ผูกมาเรื่อยๆ สะสมมาเรื่อยๆ มันถูกฝังอยู่ในกมลสันดานนะ มีทั้งความคิดดี มีทั้งความคิดไม่ดี มีทั้งเรื่องราวที่ดี มีทั้งเรื่องราวที่ ทำให้เรานึกแล้วเป็นสุข ทำให้เรานึกแล้วก็เป็นทุกข์นะคะ มันบางคนก็มีความคิดที่ฝังใจ นะ ความจำฝังใจ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย ถ้าเราศึกษานะคะ ถ้าเราศึกษาดูนะคะ ความคิดเหล่านี้เนี่ย มันเป็นอนิจจัง นะ มันเป็นอนิจจัง มันเกิดแล้วมันก็ดับ มันเกิดเองมันก็ดับเอง มันเกิดขึ้นเองแล้วมันก็ดับเองนะคะ บางคนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูยังไงว่ามันเกิดขึ้นเองแล้วมันดับเอง ตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยการฝึกดูลมหายใจ ทำไมเราต้องฝึกดูลมหายใจ เพราะว่าให้เรามีสติอยู่ในกายนะ ให้เรามีสติอยู่ในกายนะคะ ให้มีฐานที่ตั้งของสตินะคะ สติอยู่ในกาย เวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ ถ้าเรามีสมาธิเป็นสมาธิขั้นต้นนะคะ เราจะเห็นความคิดของเรา ถ้าเราเห็นความคิดของเรา แปลว่าเรามีสมาธินะ แปลว่าเรามีสมาธิ บางทีเนี่ยยกตัวอย่างเรา อย่างเช่นว่าไปเดินตลาดอย่างเงี้ยในขณะที่เรากำลังเดินตลาด จะซื้อของจะซื้ออะไรมากินจะอะไรมาทำกินเนี่ยนะบางทีมันก็มีแม่ค้าหรือคนที่ไปเดินตลาดเนี่ย เมาส์กันแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็มีกำลังทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเรามีสติอยู่ในกายเนี่ย มันจะแค่ได้ยิน มันจะแค่ได้ยินเสียง มันจะไม่รู้สึกหงุดหงิดรำคาญ เพราะเราไม่ได้ เข้า เพราะเราไม่ได้ส่งจิตออกนอก เราไม่ได้เป็นผู้คิด เราไม่ได้ไปอยู่ฝ่ายไหนของแม่ค้า ระหว่างแม่ค้าสองคนนั้นที่กำลังทะเลาะกัน เราก็แค่เดินผ่าน เรากำหนดสติอยู่ที่ในลมหายใจนะคะกำหนดความรู้สึกที่กลางหน้าผาก คำพูดต่างๆเหล่านั้นที่เขากำลังทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย มันก็แค่ได้ยิน สักแต่ว่าได้ยินนะคะเราก็เดินผ่านโดยที่เราไม่ได้มีอารมณ์ร่วมนะคะ หรือในขณะที่เรา ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เนี่ยนะคะแล้วเรากำหนดนะเรากำหนดสติอยู่ที่ลมหายใจเรากำหนดความรู้สึกอยู่ที่กลางหน้าผากเรากำหนดจิตอยู่ในกายนะคะ เสียงอื่นๆเนี่ยก็จะไม่สามารถ ทำร้ายความรู้สึกได้ไม่ทำให้เราเผลอปล่อยความรู้สึกออกไปนะอย่างเช่นตอนนี้มีเสียงนก นะเสียงนกที่ดังมากเพราะว่าตรงนี้มีต้นไม้แล้วก็มีรังนกนะคะแล้วก็มีนกหลายหลายชนิดมาแย่งกัน อยู่ตรงนี้มันร่มรื่นเราก็ไม่ได้ไล่นะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเรามีสติอยู่ในกายเนี่ยเราจะไม่เกิดความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญนะคะแล้วก็มันก็ร่มรื่นนะคะตรงจุดนี้ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราพิจารณาความคิดเนี่ยการที่เราจะพิจารณาเห็นความคิดได้ว่ามันมีความคิดเกิดความคิดดับเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่เราดูลมหายใจนะคะเราดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกเพื่ออะไรเพื่อให้สติเข้มแข็งนะเพื่อให้สติมีที่อยู่ในฐานที่ตั้งอยู่ในกายเป็นกายคตาสตินะคะเพื่อให้สติอยู่ในกายนะคะเวลาเกิดอะไรขึ้นนะคะสติจะเข้มแข็งสติจะไม่เตลิดสติจะรู้ทันอารมณ์ที่มันกำลังเกิด แล้วมันก็ไม่เกิดนะคะอันนี้คือวิธีการระงับความโกรธความโลภความหลงความฟุ้งซ่าน ความคิดถึงความอาลัย นะคะความน้อยอกน้อยใจ นะความอิจฉาริษยาความโลภนะความอวดเก่งทะนงนะคะถ้าเรามีสติ อยู่ในกายเราจะรู้ทันความคิดเราจะเห็นความคิดอ๋อมันเป็นแค่ความคิด เราก็ไม่ต้องไปสนใจ นะไอ้ความคิดที่มันเกิด ขึ้นเองเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจให้เรากำหนดดู <coughs> ให้เรากำหนดดูว่ามันเกิดมันดับเราดูมันไปเรื่อยๆนะเราดูมันไปเรื่อยๆไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะคะไม่ต้องไปหวังว่าฉันอยากจะสงบฉันไม่อยากมีความคิดอย่านะเพราะว่าอันนั้นคือกิเลสนะคะอันนั้นคือกิเลสอันนั้นคือความต้องการของเราซึ่งมันคือกิเลสเราปรารถนาที่จะไม่มีความคิดเป็นไปไม่ได้นะเพราะความคิดมันจะเกิดขึ้นเกิดเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะการมีสติที่เข้มแข็งการมีสมาธิก็คือการอยู่ท่ามกลางความคิดที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับหรือเสียงเร้าภายนอกหรือภาพภายนอกอายตนะทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรามีสมาธิก็คือเราอยู่ในอารมณ์ที่ปราศจากความพอใจความไม่พอใจอยู่ท่ามกลางสิ่งเร้า ที่มันเกิดขึ้นทั้งภายนอกและภายในภายนอกก็คือเสียงอย่างนี้แหละเสียงเหมือนเสียงนกเสียงกาหรือเสียงพูดคุยคนเสียงจอกแจกจอแจเสียงเหมือนในห้าง สิ่งเร้าภายในก็คือความคิดที่มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะพิจารณาความคิดเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องมีสติก่อนนะถ้าเรามีสติที่เข้มแข็ง นะคะสติอยู่ในกายกำหนดสติอยู่ในกายสติอยู่ในกายปุ๊บมันจะอยู่เหนืออารมณ์ได้มันจะอยู่เหนืออารมณ์ได้เราจะเห็นอารมณ์ที่มันเกิดดับ นะเราจะเห็นความเป็นอนิจจัง เราจะเห็นความเป็นอนัตตา การเกิดการดับการเกิดก็คือภพเกิดการดับความคิดดับไปก็คือภพดับ ภพก็คือการเกิด คิดเรื่องนี้ก็เกิดภพนี้คิดเรื่องนี้ก็เกิดภพนี้คิดเรื่องนี้ก็เกิดภพนี้นะคะบางคนยึดมั่นถือมั่นเยอะมีความยึดมั่นถือมั่นสูงเขาเรียกว่ามีกิเลสมากนะมีกิเลสมาก ยึดแต่เรื่องนี้ นะยึดแต่เรื่องนี้ไม่ปล่อยนะคะยึดอยู่นั่นแหละยึดอยู่นั่นแหละเวลาตายไปนะก็ไปเกิดตามนั้น เพราะยึดไงเพราะมันมีความยึดมั่นถือมั่นยึดไว้ยึดความคิดเหล่านี้ไว้ปล่อยไม่เป็น ปล่อยไม่เป็นไม่รู้วิธีปล่อย ไม่รู้จะปล่อยยังไง นะบางคนคิดแค้นฝังใจ นะอยากให้มันหลุดนะไม่รู้วิธีปล่อยว่ามันไม่รู้วิธีทำว่ามันจะหลุดยังไง นะคะอันนี้คือวิธีการนะคะเป็นวิธีการเดียวที่ใครๆก็ทำได้นะคะ จบการศึกษาชั้นไหนทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่คนแก่ทำได้หมดเลยนะคะก็คือการกำหนดสติให้อยู่กับลมหายใจคืออานาปานสติ นะคะเราทำไปต้องทำนานขนาดไหนเราต้องทำจนกว่าสติเราจะเข้มแข็งนะสติจะมั่นคง แต่ก็ยังต้องทำต่อไปนะคะเพื่อความไม่ประมาทเพราะกิเลสมันมีตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดมา เมื่อไหร่ที่เรายังไม่ตายกิเลสมันก็ยังอยู่กับเราไปตลอดนะกิเลสไม่มีวันหมดดังนั้นเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า เราจะทำให้กิเลสมันหมดไปจากใจไม่ใช่กิเลสมันก็ล้อมหน้าล้อมหลังแต่ว่าเราจะทำยังไงสติเราจะเข้มแข็งมันเหมือนกับน้ำกับน้ำมัน นะมันอยู่ด้วยกันมันก็นัวเนียกันอยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่มันแยกกันอยู่ นะคะทำอย่างไรเราจะสติเราจะเข้มแข็งไม่ปะปนไปกับกิเลสนะคะตรงจุดนี้ มันมีทุกคนเรื่องเผลอนะคะความเผลอมีไหมมีนะน้อยก็เผลอเผลอทุกคนไม่มีหรอกไม่เผลอนะจนกว่าจะเป็นพระอรหันต์ <laughs> นะคะตรงจุดนั้นถึงจะรู้ทันกิเลสถึงจะตัดขาดได้แต่ในส่วนที่เรากำลังเป็นผู้ฝึกหัดนะเป็นผู้ปฏิบัติขัดเกลาตัวเองเนี่ยนะเราต้องรู้ตรงนี้นะเราต้องรู้ว่าความคิดมันคือสิ่งที่เป็นสัญญานะมันเกิดขึ้นเองมันดับเองเราอย่าไปยึดเพราะเราไปยึดเราก็เลยทุกข์ นะความคิดมันไม่ใช่เรา สัญญาไม่ใช่เรา เวทนาไม่ใช่เรา ความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกสุขก็ไม่ใช่เรา นะคะ อารมณ์ก็ไม่ใช่เรา นะคะ แค่เราไปยึดมันก็เลยมีตัวตนเกิดขึ้นนะคะ ถามว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรานี่ดูยังไง ดู พวกเราเคยร้องไห้ใช่ไหมคะ หลายคนเคยร้องไห้ แล้วทำไมเราไม่ร้องไห้ตลอด ร้องไห้มันก็มีหยุดถูกไหมคะอันนี้แหละเขาเรียกว่าอนิจจังก็คือมันมีร้องไห้มันก็มีหยุดร้องไห้นะมันมีหัวเราะมันก็มีหยุดหัวเราะนะมันมีสุขมันก็มีทุกข์อันนี้คือเขาเรียกว่ามันไม่เที่ยงนะคะมันมีเกิดมีดับมีเกิดมีดับแล้วมันเกิดขึ้นเองมันดับเองบางทีเนี่ยเรากำลังโมโหอยู่ แล้วความโมโหมันก็ดับไปเอง เราไม่ได้บอกว่าหยุดโมโหสิหยุดโมโหสิเราไม่ได้บอกนะคะมันหยุดเองนะคะอันนี้คือเวทนานะคะสัญญา ที่มันเกิดแล้วมันดับมันเกิดมันดับทำไมเราไม่ได้คิดถึงเรื่องที่มันเศร้าตลอดทำไมเราคิดถึงเรื่องสุขด้วยก็เพราะมันมีเกิดมีดับมันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดนะคะเนี่ยคือความไม่เที่ยงดังนั้นเนี่ยนะคะให้เรา เขาเรียกให้เราทำความเข้าใจนะแล้วก็ฝึกสติ ให้เข้มแข็งมากพอนะเราจะสามารถมีพลังมีเขาเรียกว่ามีกำลังที่อยู่เหนืออารมณ์และความรู้สึกนะเราก็จะสามารถดับ อารมณ์ต่างๆนะก่อนที่มันจะเกิด เราจะสามารถดับมัน นะไม่ได้ใช่ข่มนะเราจะดับมันเลยนะดับมันก็คือเราสละทิ้งนะสลัดคืนเราปล่อยได้ เพราะสติเราเข้มแข็งนะคะดังนั้นการพิจารณาสติเนี่ย ให้เรารู้ว่ามันมีอยู่สองแบบนะคะ ไม่ใช่ ดังนั้นการพิจารณาความคิดนะไม่ใช่สติการพิจารณาความคิดเนี่ยมันมีอยู่สองแบบก็คือการ ที่ความคิดเกิดขึ้นเองกับความคิดที่เจตนาคิดนะความคิดที่ไม่เจตนากับความคิดที่เจตนาทีนี้เนี่ย กรรมนะกรรมเกิดอย่างไรกรรมที่เกิดจากความคิดที่ไม่ได้เจตนาคิดก็ไม่ได้เป็นกรรมหนักนะคะ เราก็ไม่ต้องไปเผยว่ามันเป็นกรรมนะเพราะมันเป็นแค่เจตนามันเป็นแค่มันผุดขึ้นมาเราไม่ได้เจตนาแต่กรรมที่เกิดจากเจตนาคิดเนี่ยนะ คิดไม่ดีคิดเบียดเบียนนะคิดร้ายที่เจตนาคิดเนี่ย แต่ยังไม่ได้ทำเนี่ยเขาเรียกว่ามโนกรรมซึ่งกรรมนี้เนี่ยนะคะ มันจะติดตาม นะติดตามข้ามภพข้ามชาติเพราะมันเป็นอะไรฮะมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ฝัง แน่นในใจเมื่อเราเจตนาคิดปั๊บ คือกรรมเกิดขึ้นแล้ว นะมันเป็นมิจฉาทิฏฐิทิฏฐิ เป็นกรรมที่เกิดจากเจตนา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นกรรมที่หนักเป็นกรรมที่แก้ยากเพราะมันเป็นมิจฉาทิฏฐิไปแล้วนะคะคนที่มีรากเหง้า เป็นอกุศลจิต จะแก้ไขยากมาก นะคะรากเหง้าที่เป็นอกุศลจิตเนี่ยจะแก้ไขยากมากและมันติดตามข้ามภพข้ามชาตินะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้เรา ตั้งใจฝึกหัดขัดเกลาตัวเองนะคะก็ต้องฝึกการดูลมหายใจนะฝึกการดูลมหายใจ ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวปัญญามันจะเกิดเองนะคะเมื่อเรามีสติ เป็นเมื่อเรามีสมาธิขั้นต้นนะคะ เมื่อเราฝึกไปอีกนะมันก็จะพัฒนาขึ้นเป็นอุปจารสมาธินะคะในระหว่างนั้นเนี่ย ปัญญามันจะเกิดตรงนี้แหละนะคะคือพูดไม่ได้มันต้องเกิดเอง <laughs> มันเป็นปัจจัตตังมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอากาลิโกนะคะบางทีมันเกิดในช่วงที่เราลืมตาใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันนะบางทีมันก็เกิดในขณะที่เรานั่งสมาธิหลับตาหลังจากสวดมนต์ไหว้พระนะคะอันนี้แล้วแต่นะธรรมะก็เป็น ธรรมะก็ไม่เที่ยงธรรมะก็ไม่มีตัวตนนะมันเกิดดับเกิดดับเหมือนกันนะคะดังนั้นก็ฝากให้คุณผู้ฟังได้ลองพิจารณานะคะหลายคนทุกข์เพราะความคิด จริงๆความคิดมันไม่ได้ทำให้เราทุกข์หรอกค่ะเพียงแค่ว่าเราเข้าไปยึดมันมันก็เลยทำให้เราทุกข์นะคะวิธีการสละคืนเวลาวิธีการปล่อยนะวิธีการสละทิ้งสลัดคืนวิธีการดับ ก็คือลมหายใจลมหายใจเท่านั้นนะคะจะช่วยทุกคนให้พ้นทุกข์ได้นะคะกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ